Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ากลับมาอีกแล้วจ้ะกับ Time to be Happy Channel by Lex Sweden จ้ะพี่น้องจ้ากลับมาอีกกับเสียงแจ๋วๆจ้ะพี่น้องบาดนี้กะมื้อนี้ไออากาศอากาศสวีเดนสองมื้อสามมื้อแล้วจ้ะช่วงช่วงในอาทิตย์นี้นี่สีอากาศแบบว่าอึมครึมจ้ะพี่น้องอากาศบ่ดีฝนตกจ้ะและคิดว่าโซนโซนโซนนี้ก็อาจสิเป็นเนาะจ้ะอาจสิเป็นคือจังสวีเดนเนาะอ้อมๆแอมพี่ๆน้องๆเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นอากาศที่น่าเบื่อที่สุดจ้ะพี่น้องน่าเบื่อมากๆเลยกะอ่าไอของของที่ว่าเล็กเล็กเพาะไว้เนี่ยจ้ะพี่น้องที่คือจังเล็กเล็กเฮ็ดคลิปไว้แล้วล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าหังยังทันได้ยังทันได้ตัดต่อยังทันได้เฮ็ดอีหยังอ่าลงคลิปช่วงนี้ก็คลิปเล็กอาจสิห่างๆแหน่จักหน่อยอย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอย่าฟ้าวลืมกันเด้ออ่ามื้อนี้ก็ มื้อนี้เล็กก็เลยรู้สึกว่าเบื่อแหมพี่น้องจ้าเบื่อเบื่อกับที่แบบว่าต้องนั่งหมกมุ่นกับ อ่า สมองมันสมองมันบ่ค่อยแล่นสมองมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดแล้วยิ่งอากาศจั่งซี้พร้อมจ้ะพี่น้องยิ่งอากาศจั่งซี้แฮ่งเฮ็ดให้จิตใจหมกมุ่นจ้ะพี่น้องจิตใจหมกมุ่นแล้วก็เลย อ่ามานั่งคิดหาอิหยังเฮ็ดดีกว่าจ้ะพี่น้องก็เลย อ่า ออกไปทางนอกบ่ได้ก็เลยมานั่งเฮ็ดอันนี้แหละจ้ะพี่น้องเล็กก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ด อ่าเอาเอากระถางเอากระถางบักแตงจ้ะอ่าบักบักแตงเอามาแยกใส่กระถางหน่อยจ้ะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเล็กเล็กไอ้เฮ็ดเฮ็ดไว้แล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดอิหยังก็เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ล่ะ ไอ้เพาะเพาะไว้แล้วจ้ะพี่น้องเพาะไว้แล้วละบาดนี้อากาศข้างนอกมันบ่สามารถยกออกไปได้จ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน มันหนาวมันเย็นฝนตกจ้ะพี่น้องก็เลยเอาไว้ทางในมันก็เลยโป่งขึ้นละจ้ะพี่น้องก็เลยมาไอ้ เล็กก็เอานี่ละจ้ะพี่น้องเพราะให้มันเป็นแสงแสงไอ้นี่จักหน่อยจ้ะบาดนี้บักบักแตงเล็กนะพี่น้องบักแตงเล็กมันขึ้นแล้วแล้วก็เล็กก็เลยเบื่อจ้ะพี่น้องนั่งอยู่ซื่อๆนั่งอยู่บ้านซื่อๆก็เลยเลยมาคิดว่า สิเอาสิเอาไอ้ไอ้เบี้ยมันน่ะจ้ะพี่น้องเอาเบี้ยมันเฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นใส่กระถางใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อยจ้ะแล้วก็ อ่ามันมันมันเกิดมันเกิดหากแล้วเด้จ้ะพี่น้องมันเกิดหากแล้วแหมจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่ง <laughs> เลยก็เลยสิเอามาใส่ไอ้เอาเอามาใส่ใส่กระถางนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มาใส่กระถางเฮ็ดหาแนวเฮ็ดอีหยังเพราะแบบเพลินๆบ่ได้หมกมุ่นเนาะจ้ะพี่น้องอ่าถ้าถ้าบ่มีเวียกเฮ็ดจ้ะพี่น้องบ่มีแนวเฮ็ดอันนั้นอันนี้หลายมันมีความรู้สึกว่า จิตใจยิ่งอากาศจั่งซี้แฮ่งเฮ็ดให้จิตใจเราหมกมุ่นเครียดเรื่องนั้นเครียดเรื่องนี้จ้ะพี่น้อง อ่า ปัญหาจิปาถะที่เราบ่สามารถแก้ได้แฮ่งไปนั่งคิดแฮ่งหมกมุ่นไปหลายนะจ้ะพี่น้องก็เลยเอ๊ะ หาแนวเฮ็ดดีกว่าจ้ะพี่น้อง หาแนวเฮ็ดดีกว่าอันนี้เล็กเล็กเล็กเอาลงกระถางแล้วจ้ะพี่น้องได้ต้นนึงแล้วไอ้ไอ้นี่ต้นบักแตงกวาจ้ะพี่น้องต้นบักแตงกวาเล็กเอามาลงกระถางแล้วจ้ะ แล้วก็เล็กเล็กไอ้เฮ็ดเฮ็ดเพาะไว้หลายอย่างอยู่จ้ะพี่น้องแล้วก็ไอ้ไอ้นี่เป็นต้นบักพริกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะต้นบักพริกเล็กไอ้เบิ่ง บ่หน่อยจ้ะพี่น้องเบี้ยบักพริกแต่ว่าเล็กก็ยังทันได้ไอ้นี่ยังทันได้แตะแตะอีหยังได้คักพี่น้องเพราะว่าเอาไปไว้ข้างนอกก็บ่ได้เนาะจ้ะ ข้างนอกอากาศมันยังทันได้ดีจ้ะพี่น้องจ้ะอ่าบาดนี้เล็กก็เลย สิมาสิมาแยกจ้ะพี่น้องสิมาเอาไอ้นี่มาลงกระถางเนาะจ้ะเว้าแล้วเว้าอีก <laughs> จ้ะโอเคจ้ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้ะเดี๋ยวมาทำกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเล็กสิเฮ็ดจังไดเฮ็ดออกมามันสิเป็นจังไดเนาะจ้ะพี่น้องเรามาลุ้นกันว่ามันสิเป็นตาได้กินให้เล็กบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อืม โอเค จ้าเล็กเฮ็ดเสร็จแล้วจ้าพี่น้องเฮ็ดไออ่าเล็กเล็กไปหากระถางมาได้แค่สี่กระถางก็เลยก็เลยได้เอาลงแค่สี่กระถางจ้ะพี่น้องเอาเอาลงสี่กระถางก่อนเหลือกะมันสิเหลือเหลือไอเม็ดเม็ดเม็ดบักแตงเนาะจ้ะมันสิเหลืออยู่ไอ้นี่ เดี๋ยวปล่อยให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนจ้ะเดี๋ยวเล็กสิไปไปไอไปไปหากระถางแบบนี้มามามาแยกอีกจ้ะพี่น้องจ้ะเหลืออยู่ <laughs> เอ่อกะสิมีกะสิมีไอไอนี่สิเป็นผักกาด อันนี้สิเป็นผักกาดจ้ะพี่น้องผักกาดห่อเบิ่งเดี๋ยวเล็กสิเอาตัวอย่างมันมาให้เบิ่งจ้ะไอเล็กเม็ดเม็ดมันเหลือหลายหลายจ้ะพี่น้องอันอันนี้เป็นผักอีตูดอกจ้ะพี่น้องผักอีตูบ้านเฮาจ้ะผักอีตูไอ้นี่เป็นเป็นไออิหยังก็ไออิหยังก็ผักกาดห่อบ่เฮ้อพี่น้องจ้ะอุ้ยเล็บก็งามงามจ้ะพี่น้องเล็กขอโทษเด้ออันนี้สิเป็นไอเป็นตัวนี้จ้ะพี่น้องอันนี้เป็นตัวนี้ <laughs> เป็นตัวนี้เล็กก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมันมันสิออกมาจังซี่บ่เนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งอ่าเล็กเล็กก็กล้าไว้หลายแล้วกล้าไว้หลายเหลือแต่ถ้าถ้าเวลาอากาศมันดีๆเหมาะๆเล็กก็สิเล็กก็สิเอาไปเอาไปลงนานจ้ะเอาไปลงแปลงที่ว่าเล็กเฮ็ดไว้กับพ่อใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะแต่ตอนนี้ก็เฮ็ดอิหยังติงยังบ่ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพราะว่าอากาศมันยังทันได้เอื้ออำนวยปานใดเนาะจ้ะพี่น้องยังทันได้เอื้ออำนวยอันนี้ก็เอ่อกะว่ามันมันขึ้นใหญ่ๆจักหน่อยแล้วเล็กก็สิเอามาใส่กระถางใหญ่จ้ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดห้างให้มันเนาะเฮ็ดห้างให้มันเล็กก็สิเอามาใส่ตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อ่ากระถางใหญ่กระถางใหญ่ตัวนี้เล็กก็สิ อ่า เล็กเล็กก็สิไปซื้อมาอีกอยู่ ถ้าตัวนี้ให้มันใหญ่ก่อนจ้ะพี่น้องระหว่างระหว่างสิไปซื้อถ้าตัวนี้ให้มันใหญ่ก่อน <laughs> จักมันสิใหญ่ให้เล็กบ่จ้ะพี่น้องกะมันมันใหญ่แล้วมันใหญ่จักหน่อยแล้วเล็กก็สิเอาเอามาลงกระถางใหญ่จ้ะพี่น้องเอามาลงกระถางใหญ่แล้วก็ สิเฮ็ดห้างให้มันจ้ะพี่น้องเฮ็ดห้างให้มันเบิ่งมันสิ มันสิเป็นคือจังเล็กเล็กวาดฝันไว้บ่จ้ะพี่น้องมันสิเป็นคือจังเล็กคิดบ่เนาะจ้ะอันนี้ปีแรกจ้ะปีแรกที่ว่าเล็กสิเล็กสิเล็กอ่าเล็กเล็กสิหัดไอ้ปลูกปลูกบักแตงจ้ะพี่น้องปลูกบักแตงไปเบิ่งคลิปพี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งคลิปใน YouTube นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคือเป็นตาเฮ็ดง่ายเบิ่งมามาลุ้นกันจ้ะพี่น้องว่าเล็กเล็กสิปลูกสิได้กินบักแตงบ่จ้ะพี่น้องสิได้สิได้ผลผลิตบ่เนาะจ้ะพี่น้องมีทั้งบักพริกจ้ะพี่น้อง มีทั้งบักพริกทั้งเอ่อบักพริกทั้งอีหยังก็ล่ะบักเขือเทศจ้ะพี่น้องทั้งบักเขือเทศอ่าบักเขือเทศเล็กก็เอาลงเอาลงอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เอาลงมื้อวานนี่จ้ะพี่น้องเอาหัวตาเอาลงมื้อวานแต่ว่ามันยังทันได้ ยังทันได้ขึ้นให้เล็กดอกจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ก็มาลุ้นกันจ้ะมาลุ้นกันว่า ว่าเล็กนี่สิ สิอ่าเฮ็ดออกมาสิมีได้ผลผลิตบ่เนาะจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันจ้ะมาลุ้นกันอยู่บ้านก็ อยู่บ้านอากาศจังซี่เบื่อจ้ะพี่น้องเบื่อหลายโอ้ยเล็กปวดหลังเล็กไอ้ เล็กปวดหลังจ้าไปเฮ็ดอีหยัง ปวดหลังเมื่อยหลังจ้ะพี่น้องก็ปวดเอ็นสองสามมื้อก่อนนี่เขาเจ้าให้ให้มานวดให้จ้ะพี่น้องหารับจ็อบไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ยจ้ะอยากได้เงินได้คำเนาะจ้ะ อ่านวดบ่เป็นนวดบ่เป็นก็รับจ้ะพี่น้องรับเอารับเอาเบิดซุอย่างซุแนวจ้ะพี่น้องจ้ะจ้ะอ่าคลิปนี้เล็กก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะถ้ามาลุ้นกันจ้ะว่ามันสิอ่าผลผลิตมันสิออกมาให้เล็กได้บ่จ้ะมันมันสิเป็นที่พึ่งพอใจบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องอ่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เล็กก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็กช่วงนี้เล็กก็ เล็กบ่ได้ลงคลิปวิดีโอแล้วก็ บ่ค่อยได้ไปหาพี่ๆน้องๆเฮาปานใดจ้ะพี่น้องจ้าเล็กเล็กก็รู้อยู่ว่ามันรู้สึกว่า หาลางเที่ยมัน มันบ่ฮู้อะจ้ะพี่น้องมันมันความรู้สึกมันมันเว้ายากเนาะจ้ะพี่น้องเว้ายากมันก็เลยอ่าบางเที่ยก็เลยอยาก เฮ็ดจิตใจให้มันสงบสงบจักหน่อยแล้วก็หาลางเที่ยมันหมกมุ่นอยู่สมองมันคิดหลายเรื่องหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เล็กก็หวังว่าพี่ๆน้องๆเฮาสิเข้าใจเนาะจ้ะพี่น้องอย่าฟ้าวหนีจากเล็กเด้อจ้ะอย่าฟ้าวถิ่มเล็กไปไสเด้อจ้ะอยู่เป็นหมู่เล็กอยู่ให้กำลังใจเล็กดนๆนะจ้ะว่า อ่า อ่ามีหญิงไทยคนหนึ่งมาใช้ชีวิตต่างประเทศ มันสิมีชีวิตดีขึ้นบ่เนาะจ้ะมันสิมีชีวิตดีขึ้นไปกว่าที่ที่อยู่นี่บ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาซอยลุ้นกันซอยลุ้นทั้งชีวิตของเล็ก อนาคตเล็กสิเป็นจังได <laughs> ติดตามเด้อจ้ะพี่น้องอ่าแล้วก็มาซอยลุ้นกันว่าผลผลิตมันสิออกมาเป็นจังไดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องจ้ะเอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะบายบายจ้ะบายบายจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องพากันดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ